สวัสดีค่ะ นางฟ้าแม่นเวอร์นะคะ สูตรเด็ดส สลากรางวัลปังๆนะคะ นางฟ้านำสูตรเด็ด สรุปดับมาฝาก เอฟ ซี นะคะ งวดประจำวันที่ สิบหก ตุลาคมนี้นะคะ นางฟ้าเรียกหลักสูตรคลิปนี้ว่า สูตรเด็ดสรุปดับนะคะ นางฟ้านำมาฝาก สาม สูตรนะคะ งวดประจำวันที่ สิบหก ตุลาคมนะคะ เป็นสูตรดับหลักสิบข้างบนนะคะ นำมาฝาก เอฟ ซี สาม สูตรนะคะ ตามคำเรียกร้องนะคะ เป็น สาม สูตรแรกนะคะ คือมีสูตรที่หนึ่ง สูตรที่สอง สูตรที่สามนะคะ ดับ สาม เลขนะคะ ของหลักสิบข้างบนเลขท้ายรางวัลที่หนึ่งนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ หลักสูตรแนวทางเลขนี้ไม่เหมาะกับผู้ที่อายุต่ำกว่า สิบแปด ปีนะคะ เนื้อหาสูตรเป็นเพียงเลขวิชาเลขคณิตศาสตร์ที่นำมาคำนวณเพื่อความบันเทิงเหมาะกับผู้ที่ชื่นชอบสูตรปักหลักแนวเลขนะคะ อาจทำให้ได้รับรางวัลปังๆนะคะ หากถูกใจช่วยกดกระดิ่ง subscribe กดติดตามนางฟ้าแม่นเวอร์นะคะ กดถูกใจ กด กดถูกใจและหัวใจให้นางฟ้าด้วยนะคะ แล้วช่วยพิมพ์คำว่ารวยๆปังๆนะคะ แชร์ให้นางฟ้านางฟ้าขอยอดล้านวิวนะคะ ขอบคุณล่วงหน้านะคะ หลักสูตรนางฟ้านำมาบวกลบคูณหารนะคะ นำมาฝาก เอฟ ซี นะคะ ใครไม่ชอบก็เลื่อนผ่านได้เลยนะคะ ใครชอบก็กดกระดิ่งติดตามครับ กดกระดิ่ง subscribe ติดตามนางฟ้าไว้ด้วยนะคะ จะมีคลิปต่อๆไปนะคะ จะมีสูตรดับอีกนะคะ สูตรนี้เป็นสูตรดับหลักสิบข้างบนเลขท้ายรางวัลที่หนึ่งนะคะ สูตรที่หนึ่งดับสี่นะคะ สี่ สี่หลักสิบข้างบนนะคะ เลขท้ายรางวัลที่หนึ่งไม่มานะคะ ดับแปลว่าไม่มานะคะ สูตรแรกนะคะ ผ่านไปแล้ว ใครชอบก็นำไปไว้หลักอื่นได้เลยนะคะ นางฟ้านำวิชาเลขคณิตศาสตร์มาบวกลบคูณหารนะคะ ออกมาเป็นหลักสูตรนะคะ นางฟ้าเรียกสูตรนี้ว่าสูตรดับนะคะ สูตรเด็ดสรุปดับนะคะ หลักสิบข้างบนนะคะ เลขท้ายรางวัลที่หนึ่งนะคะ งวดประจำวันที่ สิบหก ตุลาคมนี้นะคะ เป็นหลักสูตรที่หนึ่งนะคะ นางฟ้านำมาฝากทั้งหมดมีสามสูตรนะคะ ตามคำเรียกร้องเลยนะคะ ต่อไปนะคะ นางฟ้ามีหลักสูตร ที่สองนะคะ นำมาฝาก เอฟ ซี นะคะ เป็นสูตรดับ หลักสิบข้างบนเลขท้ายรางวัลที่หนึ่งนะคะ งวดประจำวันที่ สิบหก ตุลาคมนะคะ ดับห้านะคะ ห้าหลักสิบข้างบนเลขท้ายรางวัลที่หนึ่ง ดับแปลว่าไม่มานะคะ ใครชอบก็นำไปไว้หลักอื่นได้เลยนะคะ นางฟ้านำวิชาเลขคณิตศาสตร์เนี่ยมาบวกลบคูณหารเป็นหลักสูตรดับนะคะ คลิปนี้เป็นสูตรดับนะคะ ใครชอบก็ นำไปไว้หลักอื่นได้เลยนะคะ หลักสิบข้างบนไม่มานะคะ นางฟ้าก็ฝากให้ เอฟ ซี ทุกคนทบทวนฟังและชมให้เข้าใจนะคะ จะได้เป็นแนวทางไปเลือกซื้อสลากรางวัลปังๆได้นะคะ เรามีสูตรดับไว้เพื่อคัดสรรหาเลขเด่นนะคะ ก็จะได้เลขเด่นนะคะ สูตรคลิปนี้นางฟ้าทำสูตรดับมาทั้งหมดสามสูตรนะคะ ก็จบคลิปนี้ไปก็จะเหลือเลขแค่เจ็ดตัวนะคะ ที่เป็นสูตรเด่นนะคะ เราก็จะนำสูตรดับมาฝากอีกคลิปคลิปต่อๆไปนะคะ ต่อไปนะคะ สูตรที่สามนะคะ สูตรที่สามนะคะ หลักสิบข้างบนงวดประจำวันที่สิบหกตุลาคมนะคะ ดับหกนะคะ หกดับไม่มานะคะ หลักสิบนะคะ เลขท้ายรางวัลที่หนึ่งหลักสิบนะคะ ดับแปลว่าไม่มานะคะ เอฟ ซี ทุกคนนะคะ วันนี้เรานำสูตรดับหลักสิบข้างบนมาฝากสามสูตรนะคะ ก็ใครชอบหกก็ไปไว้หลักอื่นได้นะคะ หลักสิบข้างบนไม่มานะคะ นางฟ้าขอให้ เอฟ ซี ทุกคนที่ชื่นชอบแนวทางนะคะ นำไปเลือกซื้อสลากรางวัลนะคะ วางสูตรดับสูตรเด่นสูตรเด็ดให้ถูกนะคะ แล้วขอให้ท่านพบกับความปังๆนะคะ สูตรนางฟ้าเป็นสูตรแนวทางให้ท่านมีความสุขนะคะ มีความเพลิดเพลินบันเทิงใจกับการรับชมและรับฟังคลิปนางฟ้านะคะ หากผิดพลาดประการใดนางฟ้าต้องขอประทานอภัยด้วยนะคะ สิบงวดมีพลาดสามงวดนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ นางฟ้าขอให้ท่านมีความสุขกับตัวเลขที่นางฟ้าจัดสูตรดับให้คลิปนี้นะคะ ขอให้สูตรดับนางฟ้าทำให้ เอฟ ซี ทุกคนไปพบกับเลขที่เด่นนะคะ และติดตามนางฟ้าในคลิปต่อไปนะเจ้าค่ะ สวัสดีค่ะ